สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NICE NEW นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์นะครับสำหรับคนที่ stream เกมแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบฮาๆเงี้ยเนี่ย ก็เอฟเฟกต์หลักๆเนี่ยเอามาจากพี่ปิมนะครับพี่ปิมก็แจกเอฟเฟกต์นะครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่เขาแจกนะครับก็สามารถไปโหลดกันมาได้นะเนี่ย เนี่ย นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนี้กันนะครับเป็นโปรแกรม soundplant นะครับถ้าเกิดบอกว่าผิดขออภัยนะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำกดเอฟเฟกต์เสียงนั่นเองนะครับนี่หน้าตาเต็มๆมันจะประมาณนี้นี่นะครับหน้าตาเต็มๆของโปรแกรมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีการโหลดนะครับเราพิมพ์ชื่อโปรแกรมไปเลยฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้แล้วกัน นี่นะครับหน้านี้เราก็กดเข้าไปนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า Beta Windows นะครับแล้วก็ Mac นะครับให้เราโหลดเป็นตัว Beta มานะครับนี่เป็นตัว Beta มานะครับตัว Beta จะลื่นกว่าอ่านี่พอเราโหลดมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะโล่งนะครับตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับอ่านี่ซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาคือมันจะโล่งไปหมดเราก็แค่ไปโหลดไฟล์เสียงแล้วก็ลากใส่ปุ่มที่ต้องการนะครับเช่นผมมีไฟล์เสียง นี่นะครับอันนี้ของพี่ปิมนะครับแล้วก็กดฟัง อ่า เช่นจะเอาเสียงนี้เอาลากใส่ปุ่มไหนนะครับแล้วก็ลากเลยฮะ นี่แล้วใส่ปุ่มเลขหนึ่งอ่าแล้วกดฮะ นี่อะไรประมาณนี้นะครับเราจะแบบอ่าให้มันเริ่มเร็วขึ้นนิดหนึ่งอ่ะก็ลากแล้วกด อ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับบางคนที่พับหน้าจอแล้วนะครับนี่สำหรับคนที่พับหน้าจอแล้วกดเลขไม่ขึ้นนะครับสังเกตดูกดเอฟเฟกต์ไม่ติดนะครับ วิธีการทำให้มันติดก็คือกดตรงนี้นะครับ background key input นะครับอ่าพอปิดไปปุ๊บ เห็นไหมฮะเอฟเฟกต์ก็ยังดังอยู่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับต้องเปิดไว้นะเพราะพอเวลาเราเล่นเกมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้กดเป็น simple ไว้ก็ได้นะครับพอ simple ปุ๊บหน้าจอมันจะเล็กลง อ่า เนี่ยหน้าจอมันจะเล็กลงนะครับ นี่จะเล็กประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็ปิดไป เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตัว setting ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เราต้องมาปรับ พวก volume นิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศเสียงของเรานะครับบางทีเราจะเปิดเสียงดังไปเบาไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มานั่งปรับนี้แล้วก็วิธีการใช้เอฟเฟกต์นะครับกดปุ๊บ วิธีการหยุดเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นี้มันยาวมากนะครับเช่นเสียงคนขำของพี่ปิมอ่ะมันยาวมากนะครับทำไงให้หยุดนะฮะแล้ววิธีมีสองวิธีนะก็คือเรามานั่ง crop เสียงตรงนี้นะครับกับกดปุ่มลบนะครับปุ่มลบของคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นการหยุดเสียงนะครับ เนี่ย กดลบปุ๊บ กดลบปุ๊บ กดลบเห็นไหมฮะก็จะเป็นการหยุดเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับวิธีการกด save นะครับ เราบอกว่าเราจะ ตั้งคีย์นี้ไว้นะครับ ตั้งแค่สองปุ่มนี้สมมติว่าเรากดปิดครับ นี่มันจะถามว่าคุณไม่ save หน่อยหรออะไรประมาณนี้นี่เห็นไหมมันบอกว่าคุณไม่ save หน่อยหรอ นะครับวิธีการกด save นะครับก็คือกดตรงนี้ฮะ นี่ save keymap นะครับกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็พิมพ์เลยฮะจะเอาชื่ออะไรนะครับ นี่พิมพ์ <laughs> เอฟเฟกต์ติด กดบันทึกครับปุ๊บ กดปิดฮะปุ๊บ พอครั้งหน้าที่เรามาเปิดนะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ที่เขียนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะกลายเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กด save นะครับ มันก็จะหายนะครับ เราต้องมานั่งทำใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็ save ไว้ตรงนี้นะครับ เอฟเฟกต์หลักๆของผมนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค มีประมาณนี้นะครับ มีข้อสอบถามอะไรสามารถสอบถามได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้ goodbye see you again นะครับ บ๊ายบายครับ